โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับน้องแหล่ยามสวยๆหน่อยหนึ่งมาเปิดคลิปอยู่ห่มเนาะพี่น้อง โดยมื้อนี้ก็มาซอยเวียกแม่ตู้เพิ่นคือเก่าอยู่เฮือนแม่เฒ่าเพิ่นคือเก่าพี่น้องอยู่ดินใหม่เพิ่นพี่แหละมื้อนี้ก็ โดยอ่ะไปเบิ่งนำกันเลยเด้อ ภาพมากับบรรยากาศแดดๆเย็นๆพี่น้อง อืมสิมาเซาะ ขี้ปูนออกแต่กะโลเนาะบน ไอวันเพิ่นติดกะโลวานนี่ทางหน้าบ้านเนาะพี่น้องเรียบร้อยแล้วยังแต่ตัดเศษใส่ทางข้างน้อยหนึ่งพี่น้อง โดย อ่ะมาเบิ่งนำกันเลยเด้อ นี่ เสาขี้ปูนแบบนี้เลย อยู่ทางหน้าบ้านเนาะ ที่สามเหลี่ยมเสา เสาเลยเนาะ แดดหน่อยหนึ่ง
ไอ้ก้อนน้ำมันไปใส่ก็บดเลย ฮะ บ่ได้เอามาอยู่ได้หยัดใส่ในบ่อโดดมา เอาตัวมันมาใส่
โอ้ นี่จะเป็นร่องทายาแนว เขาก็มา ขูดออก เอาไม้ถูออกเนาะ
โอ้ยขอขาเจ็บแห้งดีว่ะ
เออ ทำมือตัวเอง
ได้แต่ไปซื้ออุปกรณ์มา
เอาเด้
มันไหน
น้ำมันทองเลย อยากเป็นนักเลยบอก
โอ้ยเบิ่งคนโต
อะไรเห็นไหม ตอกตอกเองอย่างนี้
แค่ตรงนี้ง่ายๆเอา
อยากไม่ใช่อะไร
คือว่าเอาปล่อยของมาถูถูถู
เอาดูตัวมันแทงก้อนนี่เด้
เออ นี่นี่แหละตัวนี้นี่ทูโดดเอาตัวนั้นไปทู
ดูบอกแก้วแก้วคุณเราเลยตอนนี้เท่าอยู่ชั้นสูง การตลาดอยู่ชั้นสูงว่าเฮียชั้นสูงเนาะ เมื่อกี้โต๊ะก็ไม่ <laughs> ทางไหน แต่นี่ที่มันโต๊ะกันได้ก็ไม่ได้แห้งเลยนะ
โอ้ย
ตาบอกมาเจ็บดิ เรียบร้อย
ยังทางพี่มานี่เลยพี่ยังทางพี่แบบนี้เนาะ อ่า สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย สาบเหลี่ยมเสา โอ้โดย อากาศแดดๆคือเก่าพี่น้อง
กำลังจับเหรียญทองคำ <laughs> โอ้โอ้
จับเหลี่ยมเสา สาบเหลี่ยม มาทางในก็เนาะบัดนี้ อืม ไปขึ้นทางนั้นอีกเลยเวลานี้ระวังได้ไม่กับเบิ่งคือดอกดอก
บอบ่ดอกแล้ว
ว่า อันนั้นทางใดนี่นะ โอ้
ฮะ เอาเอาไว้
ขึ้นไปอัน ทูขี่นั่นนะบ่
เอาไปไว้ ป้าไปนี่ก็ได้
โอเค
ป้า
อืมเสร็จอันบ่แก้วนะบ่
แม่แหละ
โอ้ ดิ มันสูงเนาะก็เลยบ่ถึง สิบ่แก้วทั้ง ทั้งนอกทั้งใน
มันปวดมันแขนมันปวดแขน
ทั้งน้องเล็กอะ ทูอันขี่ปูนทั้งนอกพู้นแหละ
แม่
บนติดกะโหล กับอากาศแดดๆ โอ้ สูงเติบได้นี่ <laughs> ถูแบบ เสร็จให้มันงามเนาะเพราะมันมีอันปูน
แม่นและอีกอย่างมันอันนี้มันแข็งมันเกิดที่เทศออกปวดมันแขน
ปูนติด แมน
เมื่อกี้ก็ตกลงมา
โอ้ยเนาะ
ไปตัด ไม้มาเห็ดก็ได้ ตกลงมาเจ็บซักขอขาค่ะ
อืมติ้งอยู่ได้เวลาเอ้ยอันคันใดก็ได้
มันก็ต้องติ้งแล้วพอกระโตค่ะมันหวยเด้ มันบ่แม่นมันสิออกง่ายเลยต้องเสร็จแห้งได้
อืม
ต้องใส่แห้งแขนนี่จะปวดมาก ใครยุ่งมือยังมีกระไดเมื่อวานแขนนั่นตีจะจะตาย หออยู่
คอยเสร็จไปหั่นแหละ
มาแล้วเขาก็เห็นแล้วว่าเขาก็ได้เงินไว้เด้ มันก็บ่มีเนาะ เอาเสี่ยวกระโปรงไปหลอกขาย กระโปรงมือสอง
ระวังได้คันใดน้อยๆนึงเนาะ
อย่ามันยังเราเขากันเลยหน่อยนี่
แทกยังเด้ สบายดีเด้อ
โดยสบายดี กำลังหาระดับสิให้มันติดกระโดของน้ำ
อืม
หาระดับก่อนน้ำไหล
ติดกะโหลก่อนบ่จังว่าอันตั้งชักโครกนี่เนาะ
แม่น
กำลังแทกระดับอยู่ห้องน้ำติดกะโหลเนาะ มาเสาะทางนี้บัดนี้ ทางนี้เบิ่งอึ้ง มีคาเตียง เรียบร้อย ทางพี่
จะว่าอะไรมาเผื่อบ่ถึง
เออ
บ่แม่นแก๊สหนึ่งมันมีแปดแผ่นแก๊สหนึ่ง
แก๊สหนึ่งสิบแปดแผ่น แก๊สโตนี่นี่นาน
อืมแก๊สอะแปดแผ่น เดี๋ยวว่ามันมีแก๊สเป็นแก๊สแผ่นแต่ว่าโอ้แผ่น
เอ้ย
โอ้ย แก๊สหนึ่งมันแปดแผ่นมันจะสิได้ กดผิด แก๊สหนึ่งมันแปดแผ่น มาจากไหน สี่ มันจะสิได้สี่แผ่น แผ่นหกสิบเมตรโอ้สิบเซน
สี่แสนมันสองเมตร
สองเมตรสามจะได้หกสี่กับเก้าสี่ สองเมตรสี่
เสียงเพลงดังอ่ะดิ อยู่ใช่
มาจากที่ไหน
ฮะ
มาจากเขาปิด
อยู่ไกล ปิดเพลงให้แน่ติ อยู่ใช่เนาะ
อืม
นี่เลย ดังมาแต่ไกลเลย ที่ก็เพลงมานำโหลดไปกันเนาะไกลโพด อากาศแดดๆคอยลงคอยขึ้นนั่นแหละ เข้ามาในเนาะแดดแห้ง ซอยกัน ทางเวลาเพิ่นก็เสร็จบล็อกแก้ว ทางน้องเลยก็ ซออัน ขี้ปูนที่ว่าเพิ่นติดกะโหลหั่นแหละออกเนาะ เพิ่น สิทายาแนวอยู่ในร่องเลย เอาพี่น้องจากคลิปนี้ทางน้องแหล่สิขอตัวลาไปพี่เท่านี้ก่อนเด้อถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บุความโฆษณา โดยจากคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี